กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับครับมาผมมาเจอกันนะครับในเสาร์นี้นะครับก็เป็นเสาร์ของวันที่ 21 นะครับเสาร์ของวันที่ 21 กันแล้วนะครับมื้อนี้ สิงหาคมครับ 2567กลับมาพบมาเจอกันแต่เสาร์กันจักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็จะประมาณตี 5กว่าๆก่อนจะไปทำภารกิจนะครับ มาพบมาเจอกับแบบวิไล ครับเป็นเรื่องแนวทางตัวเลขนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มาพบมาเจอกันในคลิปนี้นะครับ ทางแอดวิไลมีตัวเลขแนวทางนะครับ ของคนติดอ่างนะครับ ถือว่า เดินดีมาแห้งนะครับ งวดที่ผ่านมามาสะดุดครับ เป็นธรรมดา 16 สิงหาคมครับ คนติดอ่างเข้ามาสะดุดนะครับ กะบอกเป็นหยังนะครับงวดนี้ 1 กันยายนเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นว่า ถ้าได้สะดุดแล้ว เดินต่ออย่างแน่นอน 100%ครับแนวทางตัวเลข 1 กันยายนนะครับ คนติดอ่างนะครับ ทางแอดวิไลได้มาแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้เจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นนำนะครับ คนติดอ่างนะครับ และก็ให้ทางช่องวิไลให้โชคเฮานำนะครับ ช่วงนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็พยายามนะครับ เดินทางไปใส่มาใส่ให้ระมัดระวังครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ บางที่ก็มีน้ำท่วมนะครับ ถนนหนทางขาดก็มีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ระมัดระวังกัน นะครับ เอาครับแนวทางของคนติดอ่างเอาครับหลุดเขาก็ต้องว่าหลุดนะครับงวดที่ผ่านมาสะดุดนะครับงวดนี้คิดว่าเดินต่อแน่นอนเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นก็ว่ามั่นใจ 100% เลยงวดนี้ ถ้าได้หลุดแล้วเข้าอย่างเดียวนะครับเข้ามาเบิ่งกัน งวดนี้นะครับแอดวีไลเช็คเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นในชุดเต็มนี่จะมีอยู่10ชุดนะครับ10ชุด ครับแนวทางของคนติดอ่างจะเป็นบนล่างนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เตรียมสมุดปากกากันเลย นะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้ คุณพ่อคุณแม่แอดวิไลจะพาเขียน นะครับ ตัวเลขแนวทาง เข้ามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เริ่มจากเลขวิ่งงวดนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่จะมักนำเพิ่นบ่นะครับ สำหรับ สำนักใดเลขวิ่งแม่นๆนะครับ จับมาใส่กัน มีโชคมีลาภกันแน่นอนนะครับ แนวทางคนติดอ่างนะครับ 1 กันยายน 2567งวดนี้เพิ่นวิ่งมานะครับ คนติดอ่างก็คือ 5 5 กับ 5 กับ 3ครับ5 กับ 3 5 กับ 3เด้อครับ แนวทางจะเป็นบนล่างนะครับ คนติดอ่าง แนวทางบนล่าง เอาครับสำหรับ FC ที่ล่อ เลข สายผู้กองนะครับแอดวิไลได้มาแล้วนะครับ คุณพ่อเซียนสีเทพส่งมาให้เมื่อคืนนี้ ทางแอดวิไลมาเบิ่งชัด นะครับคุณพ่อได้ส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวทางแอด <coughs> ขออภัยครับทางแอดวิไลลงให้นะครับ <coughs> อาการเจ็บคอครับ เนื่องจากไปทำงานตากฝนครับมื้อวาน ครับคู่แรกครับมาจับคู่กัน คู่แรกครับ5 4เขียนตามเลยเด้อครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ คนติดอ่างคนปล่อยมาเป็นชุดเต็มก่อน คู่ที่2ครับ5 6สำหรับ FC ท่านใดเขาก็มาล่อ ชุดขัดชุดเน้นเพิ่นอีกรอบหนึ่ง57ครับ51การนำเสนอแนวทางนะครับ FC ก็คือแอดวิไลเคยเว้าอยู่ตลอดนะครับเจ้าของแนวทางเพิ่นให้มาแบบใด แอดวิไลก็นำเสนอแบบนั้นนะครับตามเจ้าของแนวทางเพิ่น51 59ครับ34ครับ แนวทางงามอยู่นะครับ FC 34 37 38เขียนตามครับแคปหน้าจอกันเลย38 32ครับ คู่สุดท้ายครับคือ35งามอยู่ครับ FC แอดวิไลเบิ่งแล้ว แนวทางของคนติดอ่างนะครับ บ่แน่บ่นอนอาจจะแตกคือเพิ่นว่าอีหลีนะครับ วันนี้เพิ่นว่ามั่นใจ ชุดจับคู่แตกแน่นอนเอาแนวทางเป็นบนล่างนะครับ เอาครับถือว่าบ่ธรรมดาเด้อครับที่ผ่านมาตั้งแต่เพิ่นเปิดตัวทางช่องเฮานะครับคนติดอ่างเดินดีมาตลอด สะดุดกะเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ถือว่า ส่วนหน่อยนะครับ เอาวิ่ง 3 กับ 5 บนล่างนะครับ ขอทวนอีกรอบหนึ่ง ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจในตัวเลขแนวทางนะครับ คู่แรกครับ จับคู่เพื่อนครับมี 54 56 57 51 59 ต่อไปครับ 34 37 38 32 35 มีทั้งเบิด 10 สุดนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่สำหรับผู้ว่าหลายตัวหลายชุดนะครับเข้ามารอชุดตัดชุดคัดชุดเน้นเพิ่นโค้งสุดท้ายนะครับ แอดวิไลคิดว่าบ่โดนบ่นานนะครับ เพิ่นจะมาสรุปให้ FC ได้ติดตามกัน เพราะว่าแนวทางของคนติดอ่างเพิ่นจะปล่อยมาเป็น2รอบนะครับ คลิปต่องวดคือชุดเต็ม คลิปที่ 2 คือคลิปสรุปนะครับ ดีนะครับเขาจะได้มีตัวเลือกนะครับสำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นตัดเก่งตัดแม่นนะครับ ตัดเอาเองก็ได้นะครับ วิ่ง 5 กับ 3 หรือว่ามักเลขวิ่งเพิ่นนะครับ หาสำนักเด็ดๆดัง ๆ มาใส่เลยนะครับ เอาครับหลังจากคลิปนี้จบต่อไปนะครับ ทางแอดวิไลจะลงตัวเลขแนวทางนะครับ มี ถือว่าก็ได้มา 2-3 สำนักนะครับ ตอนนี้พอ คุณพ่อ เซียนสีเทพนะครับ ก็ได้ส่ง ตัวเลขแนวทางครับ สายผู้กองมาให้แล้ว แล้วก็ เลข <coughs> วิ่งบนปู่เลืองนกทา นะครับวิ่งบนปู่เลืองนกทานะครับ แล้วก็สายผู้กองนะครับ จะลง ต่อจากนี้ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เอาเซียนเหล็กก็ได้ส่งมาแล้วคือกัน เอาครับสรุปแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามใหม่ แอดวิไลจะจากไล่ FC คุณพ่อคุณแม่กันไปไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ